สวัสดีครับผม วันนี้อู่สวัสดิ์โชคอัพ อำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ อันนี้เป็นลูกค้ามาจากสุรินทร์ครับ ตอนมาแหนบจะโค้งกลับ แหนบจะรับกันหมดเลยครับ แล้วก็โค้งกลับทาง นี้เราก็ใส่กล่องโหลดเป็น3 นิ้วแล้วจัดแหนบคืน จะได้นิ่มๆครับ แล้วก็ไปทำที่โชคเอา ช่วงฟรีก็เหลือน้อยครับ เดี๋ยวเล่นที่โชคครับลองขย่มดูครับ นะครับ นิ่มๆครับ นิ่มๆครับ นี่ครับ เวลาบรรทุกเราถึงจะลงมารับ ครับแหนบโค้งขึ้นครับ สวยงาม อลังชาง นี่ครับ กดเทสเบาๆ ขอบคุณลูกค้าจากสุรินทร์ครับผม โอเคครับ ส่วนด้านหน้าลูกค้าใส่สตัดปอกมาครับ แล้วก็เกิดอาการกระแทก เวลารถจำเนินเราก็ทำการติดสตัดปรับเกลียวสแตนเลสใหม่ งาน CNC ครับ แล้วก็ปรับขึ้นลงให้ฟรี รวมถึงตัดต่อเกลียวอัดน้ำมันใหม่ให้ครับ รับประกันว่าหนึบครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ รวมมันน้ำมันกึ่งแก๊สครับ คู่หน้า 3,400 บาท ลดอาการกระแทก ส่วนมากนะเวลาถ้าโหลดลงเยอะๆแล้วปีกนกครับ ปีกนกจะกระแทกด้านบน เนี่ยครับ ยังมีรอยอยู่เลยครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ลงช้าขึ้นช้าหนึบครับ วิ่งขึ้น100 กว่านิ่งๆ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม ครับผม